สวัสดีครับต๋อมโกสัมพีครับผมวันนี้ ผมมีเหรียญ อ่าอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เอามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เหรียญนี้คือ อ่าเหรียญพระผงนะครับ อ่าเนื้อว่าน หลวงพ่อเพชร นะครับด้านหลังเป็น หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ อ่าเหรียญนี้นะครับ อ่า เป็นเหรียญที่ รูป ลักษณะก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ขนาดก็จะเท่ากับเหรียญสมเด็จ ทั่วไปนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้ก็ จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะ หายากสักหน่อย ซึ่งเหรียญนี้ผมก็เก็บสะสมไว้นานแล้วนะครับ ผมก็เลย เอา มาให้ทุกท่าน ได้ชมนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญซึ่ง สร้างขึ้นมานะครับหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะสร้างเมื่อ ปี ปีไหนแน่นะครับ แต่ว่า ผมได้มานานแล้วนะครับผมก็เก็บรักษาไว้นะครับ วันนี้จึงเอาออกมาให้ทุกท่าน ได้ชมนะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับก็เป็น หลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อเพชร ซึ่ง จะมีชื่อนะครับจะมีชื่อ ท่านอยู่ที่นี่ครับใต้ฐานนี้นะครับ นะครับเป็น เขียนว่าหลวง พ่อเพชรนะครับ ครับ ครับ อ่า ซึ่ง ต่อไปด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็น อ่า หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ อ่า เหรียญนี้น่าจะเป็น อ่าเหรียญที่ อ่าทำขึ้นเมื่อ ครั้งที่ วันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดรอบนะครับของแปดสิบพรรษาของ พระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ เพราะว่าลักษณะเหรียญ จะคล้ายๆกับเหรียญที่ผมได้เคยให้ชมมานะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเหรียญที่ ที่ผ่านมานั้น จะ เป็น พระแต่ละ ที่นะครับไม่เหมือนกันนะครับ บางเหรียญก็เป็น หลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็เลย อาจจะ สร้างมาจากที่เดียวกันนะครับแต่คล้ายๆกัน นะครับ ซึ่ง ลักษณะเหรียญก็ เป็นเหรียญที่ เหมือน เท่ากับเหรียญสมเด็จนะครับสมเด็จ ทั่วไปนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับและไม่เล็กเกินไป นะครับ ถ้าใส่กรอบก็ จะประมาณพระสมเด็จนะครับ จึง นำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ และ ส่วน ด้านข้างก็มีความหนานะครับ พอ ประมาณนะครับ ก็น่าจะประมาณใกล้เคียงกับ พระสมเด็จนะครับทั่วไปนะครับ ความหนาของเหรียญ ซึ่ง เหรียญนี้ ก็น่าจะเป็นเหรียญที่ มี พุทธคุณนะครับที่ดีพอสมควรนะครับ ครับผม และ ตอนนี้นะครับผมก็ ขอแนะนำนะครับ ให้ทุกท่านได้ ดูได้ชมเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ได้ไว้วันหน้านะครับผมจะหาเหรียญนะครับที่ น่าสนใจนะครับที่น่าชมที่ และเป็นเหรียญที่ ผู้คน ชอบนิยมหรือมีข้อมูลดีๆนะครับ เอามาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งนะครับ โปรดติดตามชม นะครับ และวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ถ้า ผม นะครับถ้าเสียงไม่ดังนะครับหรือเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ